เฮงซาวเทคนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งจัดเต็มเหมือนกันนะครับ เป็นร้านที่สองนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ผมเคยมารีวิวที่นี่นะครับ เครื่องเสียงลำโพงบลูทูธนะครับ ด้านหน้านะครับ music DJ นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ <laughs> อันนี้เปิดผ่านอะไรอ่ะ
ครับ
อันนี้เปิดผ่านอะไรครับ
บลูทูธครับผม
เบิร์นบลูทูธตัวนี้เป็น
mix ครับผม
mix ใบนะครับ
ครับ mix ใบครับ
mix ใบนะครับ ก็คือผ่านบลูทูธแล้วก็ต่อเข้า
แล้วเข้าชุดนี้เลย
กับอะไรบ้างครับตัวนี้
มี EQ แล้ว cross power 2ชุด
อ๋อ อันนี้เป็น EQ cross นะครับ แล้ว power 2ตัวนะครับ
ครับผม
คือขับดอกตัวไหนบ้างครับ
18เทอร์โบ4ใบแล้วก็15 15 4ใบ
18เทอร์โบ4ใบนะครับ
ครับชุด4x4ครับ
โอ้โหครับ4ชุน4เอาขอเสียงนิดนึงครับ
ดีเจประเทศมอญรีมิก
อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้เราใช้ระดับไหน
ได้ครับผมคือ
อยู่ที่เราต้องการเรางานระดับไหน
หมายถึงว่า
คือเราต้องการออกแบบระดับระบบไหนไงมันคือมีอะไรแต่เราเลือกใช้ไง
อ๋อ อ๋อครับผม
คือเราจะใช้ไปแบบออกงานหรือว่าเราใช้แบบดนตรีสดอยู่ที่เราเลือกใช้ด้วย
คือตัวนี้ถ้าสมมุติว่าขับ4ดอกนี่คือต้องประกอบตามนี้เลยใช่ไหมครับชุด
ไม่มันแล้วแต่เราเลือกสเปคครับอยู่ที่เราเลือกสเปคดอกลำโพงด้วยดูแต่ละตู้
อันนี้คือจัดให้เสียงอิ่มที่สุดแล้วใช่ไหม
ได้ครับได้ครับเราทำให้ได้หมดครับทุกคนเราต้องการระดับไหนทำได้หมด
อ๋ออันนี้ก็จะมี mix ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
มี mix แล้วก็มี pre
pre ตัวหนึ่ง
มีคอร์เซอร์
คอริเซอร์นะครับก็คือ
แล้วก็มี cross
cross
แล้วก็มี power 2ตัวชุดหนึ่งกับกลางแหลมชุดหนึ่งกับ sub bass
อ๋อนะครับ อันนี้คือ
ครับครบเซตเลย
ถ้าตัวนี้คือมันอิ่มที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับคือเราจัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยตัวนั้นกี่นิ้วครับ
18 นิ้วเทอร์โบครับผม
18 นิ้วเทอร์โบ4ดอกเลยนะครับ
ครับ 18 นิ้วเทอร์โบ4ใบแล้วก็15 4ใบ
อ๋อครับผม
ชุดหนึ่ง
ถ้าลูกค้าต้องการอย่างนี้ชุดยังไงครับ
ก็ชุดนี้ก็ประมาณ
ประมาณ ก็ได้
60,000 กว่าบาทครับ
ครับผมก็เป็น 18นะ
ชุดหนึ่ง ครับผมชุด18
18นะครับ
อยู่ที่เราเลือกใช้ชุดหนึ่ง40,000 30-40,000ก็ได้แล้วแต่เราเลือก
อ๋อนะครับอันนี้คือราคา
ครับ คือราคาเราแล้วแต่เราต้องการ
ตามที่ ชุดนี้
ระดับไหนแค่นั้นเอง
อ๋อครับคือเราอยากได้ชุดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ
ครับ ใช่เราชุดคือชุดเล็กกว่านี้4x4ก็จริงแต่ว่าชุดประมาณ40,000กว่าบาท50,000กว่าบาทก็ได้
อ๋อแล้วแต่สเปคของดอกนะครับ
ครับแล้วแต่สเปคดอกครับ
นะครับผมอันนี้ก็
ที่เราเลือก
เป็นชุดที่เขาจัดไว้นะครับเผื่อลูกค้าสนใจตัวไหนก็ บอกทางร้านนะครับ คือหลักๆ แล้วก็จะเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ
ใช่ครับผมสมัครเป็นสั่งจากแจ้งหมดเลย
เครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ลำโพงบลูทูธดอกลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ หรือไม่ก็เป็นลำโพงกลางแจ้งกับบลูทูธ
อ๋อครับผม ลูกค้าส่วนใหญ่จากไหนบ้างครับ
ก็แล้วทั่วไปครับผมทั่วไปแล้วแต่เราเขาจะมา
อ๋อ
แล้วแต่เขาบางทีมันก็ตัดได้ทุกวัน
อ๋อครับผม
ได้ทุกวันได้ทุกชุด
แล้วอันนี้เขามีจัดส่งแบบเหมือนลูกค้าไกลๆไหม
มีครับมีส่งเคอรี่ได้โทรมาก็ส่งเคอรี่ให้ได้
อ๋อนะครับก็ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับร้านนี้
อ่าก็ ครับผม
ผมเคยมาทำคลิปนานพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ช่วงหลังไม่ค่อยได้มาแล้วนะเดี๋ยวดูดอกลำโพงนิดนึงครับ
ครับผม <laughs> ครับดูไงครับผม ก็ดูไงนะ
นะครับ นี่ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นของรถยนต์เลยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ เป็น ดอกเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่นะครับ โครงหล่อโครงปั๊มมีหมดนะครับ
นะครับ
DSI นะครับ Nanova นะครับ 1,800 วัตต์ นะครับ แล้วก็พวกมิกเซอร์ต่างๆนะครับ แอมรถยนต์ก็มีนะครับ คือพูดง่ายๆร้านนี้ก็น่าจะครอบคลุมเกี่ยวกับ เครื่องเสียงของรถยนต์ด้วยนะครับ นี่ครับ B รถยนต์นะครับ ลำโพงรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพ นิ่งมาสักหน่อยนะครับเผื่อทำปกนะครับ โอเคนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลำโพง มิกเซอร์นะครับ ไม่ใช่ลำโพงนะครับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
ถ่ายไปพี่เลือกถ่ายไปเลย
อ๋อครับขอบคุณครับ <laughs> พวกนี้ก็จะเป็น แอมใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นแอมส่วนมากก็จะเป็นพวกแอมของแอมหน้าลายนะครับ เป็นGXL ก็มีนะ คอร์สนะครับ GXL นะครับผมส่วนมากนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ Power ก็เป็นพวกของ MBA นะครับ คือน่าจะเป็นแบรนด์ที่หลากหลายพอสมควรนะครับร้านนี้ก็ จัดเต็มอีกหนึ่งร้านนะครับ แนะนำนะครับในตลาด สำโรงนะครับผม เฮงซาวเทคนะครับ อยู่ร้านที่สองนะครับขออภัยกล้องบูบไปบูบมานะครับ ก็ลูกค้าแถวย่านสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ ฝั่งทางสำโรงนะครับ ก็แนะนำร้านนี้อีกหนึ่งร้านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม